Birthday นะชิปปี้ น้องน่ารักมากๆเลยขอให้มีความสุขมากๆนะพี่ออมก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับหนูนะ ก็ยังไงก็ขอให้หนูอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ในสิ่งที่อยากจะได้นะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันด้วย Happy birthday
มีให้มากมายเรื่อยมา
โลกสดใสทุกที่ที่เจอกัน
Happy Birthday ชิปปี้น้องรัก
ของฉัน
เดี๋ยวเราต้องเล่นละครด้วยกันนะครับ ชิปปี้ก็ยังเด็กเด็กมากๆเลยเนาะพี่เกดก็เด็กเหมือนกัน ก็ ขอให้ชิปปี้มีความสุขมากๆแล้วก็ มีอะไรคุยกันได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราเจอกันที่กอง
ความ
Love you
รักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้
ร่างกายแข็งแรง
คือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุก
Happy Birthday นะชิปปี้ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ปีนี้โตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะก็ขอให้สวยๆ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่ต้องกลัวหัวใจที่ให้กันมา
Happy Birthday อองตวน เอ้ย ไม่ใช่ Happy Birthday
ไว้แล้วข้างในใจ
มีความสุขมากๆนะคะลูกสาว ขอให้มีความสุขกับทุกๆอย่างแล้วก็มีความสุขกับเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ๊ายบายยายรักนะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป
Happy Birthday นะครับน้องชิปปี้นะครับผมนางเอกที่น่ารักนะฮะก็ขอให้หทัยรัตน์นะครับมีความสุขมากๆนะครับผมในวันเกิดปีนี้นะครับก็ขอให้มีแฟนคลับนะครับรักเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ Happy Birthday นะครับ
รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
สันวันเกิดชิปปี้ ขอให้ มีความสุขมากๆ แล้วก็ถ่ายละครไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ ตั้งใจเรียน มากๆมีความสุขมากๆ บ๊ายบาย
สวัสดีชิปปี้ Happy Birthday คนสวย
รักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
ก็อยากจะบอกว่า ขอ Happy Birthday จากทะเลทรายค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
ฮัลโหล น้อง
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ชิปปี้เด็กน้อยของพี่นะครับวันนี้วันเกิดใครเอ่ย
ฉันจะให้ความรัก
อืม วันนี้ก็วันเกิดชิปปี้นี่เองอะ
ยังคงดูแล
ยังไงสุขสันต์วันเกิดมากๆนะครับ Happy Birthday แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันที่ น้องชิปมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนะครับเจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆ อืมมีความสุขในการทำงาน เขาขออะไรแบบนี้วะไม่รู้ขอให้ <laughs> มีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดปีเลยนะคะ อืมแต่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป